ก็ตะกี้ Football เดี๋ยวลองดูหน่อยแล้วกันนะ คู่แรกที่ผมต้องเจอจะเป็นประเทศอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ เปิดมารอบนี้เป็นรอบ Qualifier แข่งสามนาทีครับ เจอกับสวีเดนเลยครับ ของเรียกว่า เอ้าแย่งได้ครับ อืมเกะตัดบอลได้ครับ ลูกทุ่มเข้านะครับ เอาละได้ได้ครับ เอ้า เสีย เหมือนเสียบอลตรง ตัดบอลนะ ตัดบอลครับ เอ้าเซฟครับ เคลียร์เลยครับ ตัดบอลได้ครับ เปิดมาเซฟ เอ้า ทำเข้าประตูตัวเองครับ ทำเข้าประตูตัวเองครับ เมื่อกี้เกิดจากความผิดพลาดของฝั่งสวีเดนคือเซฟได้แล้วแล้ว สไลด์ดันทำเข้าประตูตัวเองไปครับไทยนำหนึ่งศูนย์ครับ ครับ ยังได้ เออ เอาฟาวครับ ฟรีคิกครับและน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมแล้วของครึ่งแรกก่อนนะครึ่งแรกยังไม่จบเกมนะเอ้า จบครึ่งแรกพอดีครับ เอ้า อืมวิดเสียประตูครับ เย้ สองศูนย์ครับ เอาแล้วครับ ดูอีกทีครับเนี่ย ตกมาปุ๊บ <laughs> ครึ่งสนามครับ เอาเซฟครับใครถึงก่อนครับเอาซิ เอา เคลียร์ได้ครับ อืมจบครับสวีเดนครับแพ้ไทยไปสองศูนย์ครับ อืม
Semi-finals.
เดี๋ยวดูก่อนประเทศโบลิเวียครับ เราจะเป็นฝ่ายเปิดบอลก่อนครับ ออกเลยครับ อืม และออกครับ เปิดไว้ยิง เอา เอาเซฟครับ เอาติดครับ เลยมาชุด โอ้ยติดครับ และ อืม เตะมุมครับ เอาเข้ามือครับ Extra time ครับ ต่อเวลาครับ อืม เซฟได้ครับ เคลียร์เลยครับ แย่งได้ครับ จะบริเวณแย่งได้ครับ และหมดครึ่งแรกครับ เอา เลี้ยวตั้งไว้แล้วเอาออกครับ เซฟครับ ยิงลูกนี้เซฟครับ เคลียร์ได้ครับ ได้แค่ทุ่มเท่านั้นครับ ยิง มันต้องมาแบบนี้แหละมันต้องมาท้ายๆเกมแบบนี้แหละ หนึ่งศูนย์ครับ นะครับ โอเค จะสิ จะ เออ นอก ต่อเวลาครับ ครับ โอเค สักครู่ครับ สักครู่นึงนะครับ แล้วก็ อ๋อโอเค โอเค โอเคครับ เอาละ ออกแล้วก็ จังหวะสุดท้ายของเกมแล้วต่อเวลาครับ เอา เอา เอาเฮ้ย คือเปิดมาปุ๊บเข้าทางไทยแล้วอ้าว โดนไงวะ เฮ้ยมาไงวะ คือเปิดมาปุ๊บอ้าว จบเลยครับ อืม ใช้เลยครับ สองหนึ่งครับ สองหนึ่งเฉยเลยอ่ะ รอบชิงครับ อุ้ย ของใหญ่ครับอุรุกวัยครับ อุรุกวัยครับ เจออุรุกวัยเลยครับ มา โอ้ เออ เอ้า หนึ่งศูนย์ชิปครับ เข้าลูกชิปเหรอ เดี๋ยว ชิปครับ อืม ติดครับ เอา ล้ำหน้าครับเดี๋ยวดูก่อนอ่าชัดเจนครับ เอาจักรยานอากาศ ติดครับ เอาเอาสองศูนย์ครับ โอ้ โอ้ย อย่างน้อยยิงได้สักลูกก็ดีนะ เปิดว่าอืมเจ๋ง ยังไงก็จบแบบมีเหรียญแน่นอนครับวันนี้ครับ อืม โอเค เรียบร้อยครับ สองหนึ่งครับ ยิงคืนสักลูกก็ดีครับ เกมเหรียญแรกมาแล้ว
Silver medalist, Thailand. The Rookie.
อืม โอเค ลงได้แล้ว สบายใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe My Name is Pongsatorn ในช่องทางต่างๆนะครับ ทั้งใน YouTube และ Facebook รวมถึง Instagram ก็ไปได้ที่ at my name is YouTube My name is Pongsatorn Facebook Fanpage My name is Pongsatorn ติดตามกันได้นะครับ เจอกัน